สินค้าชิ้นนี้ที่จะให้รีวิวเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่เขาบอกว่าจะทำให้ยิ้มได้เห็นแล้วยิ้ม
อือหือ ให้พี่รีวิวตอนเนี้ยนะ
ใช่
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
เป็นไง
มารีวิวของกัน <laughs> สิ่งนี้มันคือ ตะบู สวัสดีครับสวัสดีครับผมจ๊ดๆครับ
แล้วเป็นไงมันดีไหม
ดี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 ตอนแรกเครียดๆอยู่คือหายเลย
อืม
เอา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 รีวิวจริงๆก็คือ ตัวนี้ก็คือหมอนเนาะหมอนตะบูนดังอยู่ใช่ไหมราคาแบบไม่เกินหลักร้อยเออซื้อไปเป็นของฝากได้เออฝากให้เพื่อนที่ทำงานฝากให้เพื่อน ให้เพื่อนตามมหาลงมหาลัยได้หมดเลยเนาะผมแปะพิกัดไว้ให้แล้วนะสามารถไปสั่งซื้อกันได้เลย